สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะไก่ทอดน้ำปลาฉบับครัวคุณวีแบบง่ายๆเลยนะคะค่ะเครื่องปรุงก็ไม่เยอะด้วยนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะไก่ที่เราใช้ในวันนี้500กรัมนะคะมีทั้งส่วนปีกนะคะแล้วก็เป็นส่วนของ ปีกบนไก่นะคะ มีปีกกลางไก่ด้วยนะคะเราจะใช้ทั้งหมดเลยแล้วก็มีปลายปีกไก่ลงมาด้วยนะคะ ค่ะเราจะใช้อยู่ที่500กรัมนะคะ ค่ะไก่ที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะคะเราก็นำไปล้างเกลือนะคะเพื่อเอาเมือกออกแล้วนะคะล้างสัก 2-3 น้ำนะคะก็สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นตอนการปรุงการหมักไก่เลยนะคะเราจะใช้น้ำปลานะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะซึ่งเป็นน้ำปลาแท้นะคะด้วยผงปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชานะคะพริกไทยป่นนะคะพริกไทยนี้เราป่นเองนะคะ ค่ะขยำให้เข้ากันเลยนะคะ ไก่ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะเราก็ บั้งเพื่อให้ส่วนผสมนะคะเข้าไปในเนื้อไก่ได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะทำให้ไก่นะสุกไวด้วยนะคะ สุกทั่วถึงกันนะคะ นวดขยำให้เข้ากันเลย ค่ะอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะใช้เครื่องปรุงก็ไม่เยอะด้วยนะคะ แค่มีน้ำปลาผงปรุงรสนะคะแล้วก็ พริกไทยป่นนะคะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณสัก30นาทีนะคะ โอเคค่ะครบเวลา30นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไก่นี้ไปทอดเลยนะคะน้ำมันร้อนแล้วนะคะแล้วก็นำไก่ลงทอดได้เลยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาของเราสูตรนี้จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลานะคะเราก็จะทอดจนกว่าจะสุกเหลืองเลยนะคะหรือว่าได้สีตามที่ต้องการนะคะ ไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะลงไปเลยนะคะ สีสันนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะนำไปสะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะไก่ทอดน้ำปลาของเรา เสร็จแล้วนะคะไก่ทอดน้ำปลานะคะหนังกรอบๆนะคะวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะสูตรของครัวคุณวีนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะแต่ว่ารสชาติได้ออกมาแล้วนะคะจะอร่อยถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ